วันนี้เรามาแวะคาเฟ่ใกล้บ้านใหม่นะคะท่านผู้ชม เป็นร้านcoffee shop เล็กๆนะคะ คาเฟ่ breakfast แต่ว่า ต้องรอสั่งหน้าร้านอะ
You got tuna tasty?
Tuna?
Yeah. Can I get two tuna milk?
Nice little cafe นะคะ เราสั่งทูน่าแซนด์วิช แล้วก็ ทูน่าแซนด์วิช2อัน แล้วก็คาปูชิโน่นะคะ ส่วน ราคาอยู่ในนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะ sitting Oh, thank you. This is my Thank you. แต่ข้างในนั่งไม่ได้เพราะอยู่ในช่วงล็อกดาวน์เพื่อนๆอาจจะต้องออกมานั่งนอกนะคะตามกฎของที่นี่ คาปูชิโน่ คาเฟ่คาเฟ่คาเฟ่ คาเฟ่จ้า เดี๋ยวเรามาดื่มกาแฟกันค่ะเพื่อนๆนี่วันนี้สั่งเป็นกาแฟปั่นนะคะ เนื่องจากด้วยว่าช่วงนี้ ก็ยังอยู่ในมาตรการของล็อกดาวน์นะคะ ไม่สามารถที่จะนั่งในร้านได้แต่นั่งข้างนอกเนี่ยคือ นั่งได้ แก้วนี้ตกอยู่ที่2ปอนด์กับอีก80เพนนีนะคะ ก็ประมาณ100กว่าบาทนะ ส่วนแซนด์วิชเพื่อนๆร้านแบบนี้ที่อังกฤษอะ <coughs> ราคาแพงมากค่ะ ตกอยู่ที่ เท่าไหร่วะ เกือบ4ปอนด์อะ3ปอนด์80เพนนะคะ ตีไป แซนด์วิชเนี่ยตกอยู่ที่160บาท4ปอนด์เพื่อนๆ จริงๆแล้วแซนด์วิชเนี่ยทำเองง่ายมากแล้วต้นทุนต่ำด้วยนะคะ แต่เนื่องด้วยเปิดร้านแบบเนี้ยภาษีแพงนะคะ ดูดิ เขาโรยช็อกโกแลตให้ด้วย คือเขาจะใส่เป็นแก้วกระดาษมาให้เพื่อนๆ เพราะว่า มันมีกฎของให้ take away อย่างเดียวตอนเนี้ย อุ้ย thank you ให้ดูนะคะ รีวิวแค่เนี้ย 160 บาท เพื่อนๆจ๋า FC จ๋า แค่เนี้ย คือทำเองง่ายมาก ทำเองนี่ต้นทุนไม่เท่าไหร่นะคะ เห็นไหม เยิ้มๆเลยนี่ ชีส
You don't have cheese much in Thailand, do you?
Yeah, we have cheese.
Don't use it in your food much, right?
Import. No, we don't use cheese. ใครเขาจะมาใส่ชีสในอาหารไทย เชฟทอมถาม A lot of profit, isn't it? แบบ easy to make sandwich for £4. อย่างว่านะคะ โอ้โห ดูเยอะมากชีส
Hmm?
ชีส very cheesy อุดหนุน local ค่ะเพื่อนๆนะ กระจายรายได้ให้กับธุรกิจในชุมชน <laughs> คิดซะแบบนั้น นี่วันนี้อาหารเช้าแบบฝรั่งเธอจ๋า อร่อยอ่ะ <laughs> ใจหายเหมือนกันนะที่แบบว่าเห็นร้านหลายร้านนะปิดตัวลงอ่ะเพื่อนๆเพราะโควิดนั่นแหละ แต่แถวบ้านใหม่อ่ะสะดวกมากเลย ร้านมันติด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 กันเลยอ่ะไอ้พวกซูเปอร์มาร์เก็ตมีเทสโก้มีเซนเบอรี่อะนะคะ แบบว่า local ชิ้นสุดท้ายละ ดูชีสสิ เยิ้มเลยเธอจ๋า อืม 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 cheesy มากๆ อืม
Yeah. Good.
อืม เห็นโต๊ะข้างหลังปะ มันโต๊ะที่ร้านนะบริการอะนะคะ เป็นน้ำตาล ไปดูนี่ เยิ้มจ้า cheesy มากๆเลย FC ดูดิ โอ้โห เออ อืม อืม
Okay, just
โอเค มันมีร้านขายพวกผ้าม่านด้วยฝั่งนู้นเชฟทอมเดินไปดูเพื่อนๆ เนี่ย โปรดอย่าถามว่าฉันจะรัก Anything interesting?
Oh, it's amazing. What's that?
ชิ้นสุดท้ายค่ะ
Wait, let's go see if you pick it up.
โอเคแบบนี้ มันเงียบเหงาเป็นเต่างอยเลยเพื่อนๆช่วงโควิดเนี่ย บอกตามตรงว่าคิดถึงบรรยากาศเก่าๆก่อนโควิดมากช่วงลอนดอนเป็นช่วงที่คึกครื้นนะฮะ แต่ว่าหลังจากช่วงโควิดเนี่ยคือลอนดอนเปลี่ยนไปจริงๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะเพื่อนๆคนมันก็ นะคะ คนมันก็ย้ายบ้านเป็นธรรมดาเหมือนทำนั่นแหละย้ายไปย้ายมา อยู่ตลอดนะ เราก็เลยว่า เอ๊ะ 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 มองอะไรนะ เอ๊ะ เอ๊ะ มองอะไร เดี๋ยวโทรหาคุณนายมันนี่ก่อน FC ฮัลโหลแม่
จ้า
ได้ยินเปล่านี่ลูกออกมาคาเฟ่กับไอ้ทอม
ว่าไงลูก
เพราะว่า เออรถมันมีเวลาจอดไง ยังไม่ได้ซื้อ permit มันจะต้องซื้อ permit ที่จอดรถน่ะ
อืมอืม
เพราะว่าเขาคิดค่านี้ด้วยไง เป็นค่าภาษีที่ค่าภาษีท้องนอกเหนือจากค่าภาษีท้องถิ่นที่จะต้องจ่าย มันจะต้องมีค่าจอดรถนะแม่ permit นะก็คือรัฐบาลท้องถิ่นเขาก็เก็บหมดแหละ เป็นเงินเป็นทองแม่
เอา
ก็เดี๋ยวไว้ค่อยซื้อตอนย้ายเข้าก่อนย้ายเข้า เขาก็คิด
ไอ้จะทำอะไรตัวนะ
ไม่ใช่ใช่วันนี้ทำวันนี้ทำไหมนี่วันนี้เปลี่ยน worktop ไอครัวแม่ไอตัวตรงครัวเขาเรียกว่าอะไรภาษาไทย worktop อะ
อะไร
ไอตัวไม้ที่ปูข้างบนน่ะ
เหมือนหิ้ว
ไม่ใช่ไอตัวที่วางไอตัวที่วางของอะไรอ่ะแม่แม่นึกออกปะมันมี sink แล้วก็มันจะมี worktop ตัวไม้ที่มันอยู่ติดอยู่กับ sink อ่ะ sink มันติดอยู่กับตัวไม้อันนั้นแหละเออ worktop ลูกไม่รู้ลูกเรียกภาษาไทยไม่เป็นว่ามันคืออะไร
เขาเหลี่ยมเหลี่ยมเนี่ย ไอ้ที่วางของวางหม้อข้าวหม้อแกงเนี่ย
อ่านั่นแหละเขาเรียกว่า worktop นั่นแหละวันนี้มาเปลี่ยน worktop ก็เลยเออ เราก็เลยแวะซื้อกาแฟ แถวบ้านนี่แหละแม่
อืม
อืม ก็เลยนั่งกินกาแฟกันแล้วเป็นยังไง ออกไปแล้วเหรอ
ยังไม่มาเลย
อ๋อยังไม่มาแม่เดี๋ยวลูกไปก่อนนะ เดี๋ยวจะไปบ้านก่อนไปทำงานต่อ
เออเออ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ ไปทำงานแล้ว FC love you all ค่ะ